ตัวหน่อย
ผมเพชรชายแดนโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ที่โรงเรียนกีฬาเลยแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมเราบ้าง
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ค่ายครับ
หาที่เรียนโรงเรียนกีฬาช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อย
ห้าสิบหกครับ
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอยุทธชัยเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้วเย็นนี้ต่อยกับเขาวางเกมวางแผนยังไง
จะไปแก้เอาบนเวทีครับ
อ่าเขาเหมือนต่อยตามสไตล์ไปแล้วเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเขาเบอร์เดียวเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนี้มารังสิตที่เดิมเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกเหรอ
ครับ
ตื่นเต้นป่ะเนี่ย
ตื่นเต้นครับ
เฮ้ยตอนเย็นนะตื่นเต้นนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเมื่อเช้าได้เข้าไปสอบหนักมั้งยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือว่าขาดได้ช่าง
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณโลหนึ่งครับ
โลหนึ่งได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบได้แล้วครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์เอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับไป